ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้ก็มาถึงคิวของ Mystical Wisdom กันบ้างนะคะ มาดูกันว่าชุดนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในส่วนตรงนี้ นี่ด้านหลังเขาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นด้านข้างค่ะ ด้านนี้ด้านบน นี่นี่นะคะ แล้วก็ ชุดนี้เนี่ยจะเหมือนกับที่เคยรีวิวไปที่เป็นลายลายเส้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสีสันที่สดใสมากๆเลย เขียนโดยคุณ ไกเอเหรอเขาอ่านว่าอะไรอ่ะ แล้วก็ ภาพวาดเนี้ยโดยโจเซฟ Josephine นะคะวอลนะคะ นี่ ของ ยู เอส Games ค่ะ ค่าย ยู เอส Games System นะคะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ กับชุดนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอ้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 นี่นี่นี่อาจจะช้าไปนิดนึงนะคะสำหรับชุดนี้ที่มีใครถามถึงมานะคะ ก็ เอ่อพอดีว่าเขาจะส่งให้ช้าหน่อยนะคะ โอ้โอ้จัดส่งค่อนข้างช้าเลยนะคะ ชุดนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ อืม มีการซีลมาอย่างดีเลยนี่เห็นไหม จะมีพลาสติกแล้วก็สกอตเทปแบบอย่างหนาเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ อันนี้ได้มาจาก คิโนะ นะคะ นี่ เป็นไง เปิดมาก็สวยงามแล้วนะคะอ่ะฮะ เราว่าเพื่อนๆคงคุ้นกับภาพนี้นะ ถ้าเกิดว่าตามจากชุดที่เป็นเอ่อ Whispers of Love หรือ Whispers of something จำไม่ได้แล้ว Whispers of Love หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีภาพของเด็กคนนี้นะคะ โอ้ มาอยู่ในเล่มนี้ด้วย มาอยู่ในชุดนี้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยนี่ค่ะ คู่มือของเขาเนี่ยเปิดอ่านง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นการเย็บแบบนี้ก็จะเปิดอ่านค่อนข้างง่ายหน่อย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดออกจาก เล่มของเขานะคะ อือหือ นี่ นะคะ ก็ดูด้านใน ก็จะมีตัวไพ่แต่ละใบตัวการ์ดแต่ละใบค่ะ แล้วก็มีรูปภาพ มีชื่อไพ่นะคะ ชื่อ Angel เนี่ยค่ะ Archangel Gabriel นะคะ Raphael อ่า แล้วก็เป็นชื่อไพ่ต่างๆนะคะ แล้วก็มีคำศัพท์หรือประโยคสั้นๆให้นะคะ เพื่อที่จะสื่อความถึงภาพนั้นๆนะคะ แล้วก็คำอธิบายของภาพนั้นๆ แล้วก็อันนี้ก็อารมณ์แบบแนวแบบบทสวดอะไรเงี้ยเนาะ เออ แบบ pray สวดขอ Angel ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวคู่มือนะคะ อย่างที่บอกคือเปิดอ่านง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถัดมาจากนั้นก็จะเป็น spread ของไพ่เป็นแบบ หนึ่ง ใบ สาม ใบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ สี่ ใบนะคะ อืม ตัวนี้เป็นอะไร ตัวนี้เป็น study cards นะคะ อ่า อันนี้ถ้ารุ่นดั้งเดิม <laughs> คนที่ศึกษาทาโร่สมัยก่อนก็อาจจะรู้จักแนวนี้นะคะ อ่า นี่คือคนเขียนนะคะ คนนี้คือคนวาด ว้าว อืม โอเค เป็นคู่มือที่สั้นๆกระทัดรัดได้ใจความมากๆนะคะ อันนี้นะคะตัวคู่มือเขา อ่า แล้วก็ถัดจากนั้นจะมาดูในส่วนของตัวไพ่เขากันบ้างดีกว่าค่ะ ไม่แน่ใจเสียงมันเบาไปหรือเปล่า ถ้ายังไงใช้หูฟังนิดนึงเนาะสำหรับอันนี้เรากำลังทดลองกับไมค์อยู่ ทดลองหลายอันมากๆเลยอะ ยังไม่ รู้สึกเหมือนยังไม่ค่อย success เท่าไหร่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวไพ่เขากันดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับชุดนี้ เออเออ เออเออ อะไรเนี่ย อืม นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกัน เอ่อ วันนี้ไปคีโนกับทางเอเชียบุ๊กมานะคะ ก็ได้มาอีก เช่นกัน เช่นเดิมเลย เอ่อ จะไม่ไปแล้ว เอาจริงๆ เพราะว่ารู้สึกว่า ไปทีไรก็อดไม่ได้ที่จะต้องซื้อมาเนาะ จัดมา โอเค ด้านนี้เป็นด้านหลังค่ะ สวยงามไหมเอ่ย นะคะ แล้วก็ตัวกระดาษเนี่ย เราว่าจะมีความ อ่า บางระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่านี่นี่ดู ดูความยืดหยุ่นของไพ่เขานะคะ แล้วก็ด้านหลังของไพ่เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เอ แสงไม่ชัดอีกแล้ว อืม แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าของไพ่กันบ้างดีกว่า เดี๋ยวนะ ขอนิดนึง ขอนิดนึง อ่า โอเค การกรีดไพ่ทำได้ดีมากเลย อ่าฮะ แล้วก็มาดูด้านหน้าของไพ่เขากันดีกว่าค่ะ นี่ เห็นไหม ก็จะมีรูปภาพนะคะ แล้วก็จะมีคำบรรยาย เป็น เป็นชื่อไพ่ แล้วก็บรรยายเล็กน้อยนะคะ ด้านล่างนี้ เป็น Messenger Gabriel เนี่ย เขาเป็น Messenger ของ Creativity ของความคิดสร้างสรรค์ ความหวัง นี่เห็นไหม มีเด็กเต็มเลย อืม แล้วก็อันนี้ Archangel Raphael ค่ะ Raphael ก็จะเป็น Provider เป็นเรื่องของการ healing จิตใจ การแบบ เอ่อ เยียวยา บำบัด ด้านจิตใจอารมณ์ เอ่อ ร่างกาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทางจิตวิญญาณพวกนี้ นี่ ตัวนี้จะเป็น Angel Miracle อ่า โอ้ ดูหน้าตาสิ Open your heart เปิด ใจของคุณนะคะ แล้วก็ เอ่ เหมือนกับคาดหวังในเรื่องของ miracle หรือว่าสิ่งมหัศจรรย์นะคะ อืม แล้วก็ในส่วนของ Animal Bond Stand up for all animals นะคะ โอ้ อันนี้เขานอนอยู่ในน้ำเลยนะ แล้วก็ลอยคออยู่ในน้ำ Battle of the Blues <laughs> Take step toward positive change นะคะ อืม ให้คิดอารมณ์แบบเปลี่ยนแปลงไปในทางบวก อืม ก้าว ก้าวเดินเพื่อที่จะแบบไปสู่ทางเส้นทางบวกบวกอะเนาะ อืม Celebration พวกนี้ก็จะเป็น let go ปล่อยไป have fun มีความสุขหน่อยจ้า cheer up ร่าเริงหน่อยนะ ตอนเนี้ย อืม แล้วก็อันนี้ children รู้ว่าเด็กเนี่ยต้องถูกปกป้อง นี่เห็นไหม เอาดอกไม้มาปกป้องน้องหนูไว้ น้องหนูคนนี้นะคะ แหม ตัวนี้ก็จะคอยปกป้องเด็กน้อย หรือกินเด็กน้อยเนี่ย อืม <laughs> ปกป้อง ปกป้องนะคะ โอเค choices อืม มีทางเลือก make the best choices นะคะ ให้เลือกดีๆ ตัดสินใจดีๆ นะคะ um, competition summon courage and self confidence นะคะ competition นี่อะไรการแข่งขันเนาะในส่วนนี้นะคะ แล้วก็ confrontation pick your battle wisely อืม ให้แบบฉลาดหน่อยในการที่จะแบบ เอ่อ จะต้องแบบแข่งขัน จะต้องสู้รบ จะต้องอะไรอย่างนี้นะคะ อ่า creative wonderment follow your passion ตามความ อ่า passion ของคุณไป passion คือเหมือนกับความแบบปรารถนาความหลงใหล เอ่อ เหมือนแบบเรารักในงานงานหนึ่ง เรารักในการ อ่า อย่างอันนี้แบบรักในเปียโน รักในเสียงเพลง เราก็ follow ไปตาม ตามความฝัน ตามสิ่งที่เรามุ่ง ที่เราเหมือนกับเป็นความชอบของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามมันไปนะ แล้วก็สร้าง คือถ้าคนเราตามความฝัน ตามสิ่งที่เราชอบเนี่ย มันจะสร้างงานหรือสร้างสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นได้นะคะ โอเค dolphin dolphin ไอ้นี่ dolphin นะคะ อย่ากังวล เขาบอกว่า dolphin เนี่ยเป็นปลาโลมาเนี่ยเป็นสัตว์ที่แบบมีความร่าเริง มีความคิดบวก มีความ เอ่อ มองโลกในแง่ดีอะเนาะ อารมณ์นี้เนาะ เขาเป็นอะไรที่ร่าเริงมากๆ เขาบอกให้ทำตัวอย่างเงี้ยนะ มีความสุขซะ Dove นี่ตัวนี้ Dove นะคะ Dove เขาบอกว่า take a leap of faith ให้มีความเชื่อความศรัทธาไว้ Dragon discover your courage นะคะ อืม ค้นพบแรงอะไรเนี่ย กระตุ้นเหรอ อารมณ์นี้ไหม อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยสั่นสั่นสั่นอือฮึโอเค dragonfly dragonfly คืออะไร dragonfly เนี่ย แมงปอ เห็นไหม ปีกอย่างนี้นะคะ ความฝันนี่เขานอนฝัน เชื่อในความฝันของคุณแหมบางคนฝันเป็นเลขไม่ใช่ <laughs> บางคนฝันแล้วมันเป็นจริงนะ เออ หรือเขามาเตือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แล้วก็ enlightenment นะคะ อืม สวยงามมาก ๆ เลยแสงฟิ้งออกมาเลยนะคะ แสงแบบเจิดจ้าเป็นประกายนะคะ ส่องทางให้เรานะคะ มีการเติบโตทางจิตวิญญาณขึ้นมา อ่านไม่ออก <laughs> Epiphany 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 something อะอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเนาะเขาให้ค้นหาความกระจ่าง หาความที่มันแบบให้มันกระจ่างชัดขึ้นนะคะ อืม บางครั้งอาจจะแบบยังคลุมเครืออยู่ เขาก็เลยบอกว่าให้หาความ ความชัดเจน ความกระจ่าง เมื่อกี้นะ ใบเมื่อกี้นะ Face your fears อืม เผชิญหน้ากับความกลัวของคุณนะ ปล่อยพลปลดปล่อยพลังของความกลัวออกไปซะนะคะ แล้วคุณจะทำสิ่งต่างๆได้ดี Friendship nurture your relationship นะคะ เรื่องของเออมิตรภาพต่างๆ พวกนี้ Go with the flow อ๋อ let things happen ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตาม flow ของมัน เออ ไม่ต้องไปบังคับ บางทีมันเป็นปัจจัยภายนอก เราเอาก็ไม่สามารถที่จะไปจัดการกับมันได้ก็ปล่อยมันให้มันเป็นไปตามนั้นนะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้น Good fortune เออเป็นอะไรนะ โชคดีอย่างเงี้ย Invite magic in ก็คือ รับเอาพลังแบบ อืม magic คือ magic เขาเรียกใช้ว่าอะไรเวทมนต์เหรอ เออ แบบสิ่งแบบ สิ่งที่มันแบบเหนือธรรมชาติ <laughs> magic magic เออเออเออนะคะ เขาบอกให้รับเข้ามา gratitude be grateful for all you have Illusion นะคะ illusion ค่ะ embrace the truth อ่าอันนี้เป็นภาพมายา ภาพมายา อืม เขาบอกให้มองหาความจริงให้แบบ เออ ให้ อย่าไปหลงกับภาพมายาเนาะ intuition trust your intuition ให้เชื่อ ให้เชื่อ อ่า เขาเรียก intuition แปลอะไรอะญาณหยั่งรู้เหรอ ความรู้ภายในตัวภายในจิตของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ให้เชื่อสิ่งที่ sense ที่เราเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเนาะ knowledge ความรู้ให้มองหาความรู้บางทีอาจจะแบบยังได้ข้อมูลไม่พอ ยังมีข้อมูลไม่พอก็อาจจะต้องแบบค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ leadership ให้ set your goal ไว้ set เป้าหมายของคุณไว้นะคะ legend ตำนานเนี่ย เรียนรู้จาก สิ่งซึ่งจะ inspire คุณหรือว่าให้แรงบันดาลใจกับคุณนะคะ เรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้น ปล่อยมันไป letting go นะคะ เรียนรู้ที่จะปล่อยบ้าง ปล่อยมันไป นี่ภาพนี้มาอีกแล้ว เราจำได้ว่าภาพนี้มีอยู่ในอีกอีกสำรับหนึ่งเนาะ อีกชุดหนึ่ง น่าจะเป็น Whisper of Love นะ Memories นะคะอืมเขามีความทรงจำที่ดีๆนะเนี่ย นะคะอืมแล้วก็ Money Find a way to abundance นะคะอ๋อเป็นอะไรที่มีกินมีใช้ <laughs> มีเงิน นะคะ อันนี้ moving forward นะคะ เดินหน้าได้แล้ว Get ready for positive change เขาบอกว่าพร้อมสำหรับการที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีทางที่บวก อืม บางครั้งเราอาจจะจมปลักอยู่กับคนเดิมๆ <laughs> ก็อาจจะบอกว่า เฮ้ย move forward ได้แล้ว คือเดินหน้าได้แล้ว มันไม่มีอะไรที่ต้องไปนั่งจดจำ ไม่มีอะไรที่ต้องไปนั่งเก็บมันไว้แล้วนะคะ New beginnings นะคะ เริ่มต้นใหม่สักที begin your new life นี่ นกฟีนิกซ์นะคะ ตัวนี้นกฟีนิกซ์หมายถึงการเกิดใหม่นั่นเอง โอเค opportunity knocks แสดงว่าโอกาสมาถึงแล้ว knock คือเคาะเนาะ เคาะประตูบอกแล้วว่าโอกาสเนี่ยมันมาเคาะประตูแล้ว go for it เขาบอกว่าเนี่ยโอกาสมันมาเคาะประตูเรียกแล้ว ไปกับมันเลยนี่ พอโอกาสมาก็ไป ก็พร้อมจังหวะพร้อม ทุกอย่างพร้อมนะคะ แล้วจะสำเร็จ Originality blaze your own trail นะคะ อืม original ก็คือแบบดั้งเดิมใช่ไหม ความเป็นแบบ original ความเป็น origin เขาเรียกอะไรนะ original original ต้นฉบับ ความเป็นต้นฉบับ อือหือ แสดงว่าเหมือนกับคุณเป็นแบบ อย่างคุณเนี่ยไม่มีคนอื่นเหมือน ไม่มีไม่เหมือนใคร <laughs> ไม่ซ้ำใคร original น่าจะหมายถึงอย่างนั้นป่ะเนาะ เป็นความที่แบบคุณมี unique ของคุณนะเนาะ ก็เชื่อมั่นในความเป็นคุณนั่นแหละ โอ้ อันนี้แปลว่าอะไรเนี่ย นกฮูกใช่ป่ะ Follow your intuition อ้าว เหมือนตัวเมื่อกี้เลยเนาะ เป็นแบบ เขาบอกว่าให้คุณตามสัญชาตญาณของคุณ หรือว่าตามในสิ่งของที่เป็น อืม ญาณหยั่งรู้ของคุณนะ หรือว่าเซนส์ของคุณเนี่ย อ่า เนี่ย นกฮูกนะคะ Peacock เป็นนกยูง คราวนี้เป็นนกยูงแล้ว อืม นกยูงสวยงามมากๆเลยนะคะ นกยูง Peacock raise your standard ให้ยกมาตรฐานของคุณ <laughs> เขาเรียกว่าอะไร <laughs> เออ อาจจะแบบมีมาตรฐานแบบนี้ อ่ะ ยกระดับขึ้นอะไรอย่างงี้ อื จากที่เป็นนกยูงแล้วก็มารำแพนหางอะไรอย่างงี้ปะ <laughs> Potential ค่ะ ศักยภาพนะคะ Think big for future เขาบอกให้คิดใหญ่ไว้สำหรับอนาคตของคุณค่ะ อย่าไปคิดเล็กๆ คือคุณมี potential อยู่แล้วอะคุณต้องคิดใหญ่แล้วคุณลุย แล้วผลที่ได้กลับมามันจะยิ่งใหญ่มันจะสำเร็จนะคะ Resilience resilient resilient ตายแล้ว อ่านไปอ่านมาเริ่มมึนแล้วเนาะ โอเค resilience นะคะ ก็ rise above tribulation tribulation แปลว่าอะไร rise above tribulations คืออะไรอ่ะ ตัวนี้ resilience นะคะ เดี๋ยวเราดูนิดนึง ตัวนี้คืออะไรวะ R S T ไพ่ใบนี้บอกถึงความอดทนนะ ให้คุณอดทนเข้มแข็งไว้นะคะ แล้วก็มันจะมีการ คือแบบชีวิตมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกเนี้ยนะคะ เขาบอกให้อดทนไว้ แล้วเดี๋ยวสิ่งต่างๆมันก็จะดีขึ้นมาเองอะ ฉันมีความเข้มแข็งที่จะ อืม ยอมรับความจริง แล้วก็ทำมันให้ดีขึ้นนะคะ อืม โอเค อันนี้เป็นความหมายของไพ่ใบนี้นะคะ ถัดมา self reliant เหมือน reliable ปะ อย่ากลัวที่จะบินคนเดียวโซโล่ไปเลยใน เออ บางทีมันไม่จำเป็นต้องแบบไปเนอะพัดนั่งพึ่งคนนู้นคนนี้จะต้องให้คนนี้มาช่วยอะไรเงี้ย เขาบอกว่าอย่ากลัวที่คุณจะแบบบินเดี่ยวอะ อารมณ์ประมาณคล้ายๆอย่างเงี้ยนะคะ โอเค sense sensual sensuality นะคะ express uh, your sensuality แสดงถึงประสาทสัมผัสของคุณ <laughs> sensual แปลว่าอะไร ประสาทสัมผัส อืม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 เพื่อนๆบอกว่าช่วยแปลให้เป็นภาษาคนหน่อยนะคะ <laughs> uh, sensuality express your being มีความหมายถึง อืม บางที sense sensuality มันหมายถึงแบบ เอ่อ ประสาทสัมผัสเนาะ จะได้ยินได้กลิ่นรับรสอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนี่ย เออ เป็น sense ที่ ที่สัมผัสได้เนาะ อืม เขาก็พูดถึง sense มันจะทำหน้าที่แบบเป็น big part ในชีวิตของคุณเลยนะ แอให้แสดงความรู้สึกของคุณออกมา แสดงประสาสิ่งที่คุณรู้สึกอะเนาะ อันนี้ เอ่อ อันนี้อะไรเนี่ย Seven Deadly Sins แปลว่าอะไร Humanity Destructive Threat นะคะ อืม Seven Heavenly Virtue เป็นคีย์ที่จะไปสู่ความดี ภาพนี้ก็เหมือนเหมือนชุดก่อนหน้านี้อีกแล้วเนาะ เนี่ยรับดวงดาวเข้ามาพร้อมรับ พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ ดาวตกคือแบบเอ่อตัวดาวเนี่ยค่ะ ก็หมายถึงสิ่งดีๆ ข่าวดีที่จะเข้ามา อืม แล้วก็ยูนิคอร์น เชิญ Serendipity นะคะยูนิคอร์น ม้า ม้าเขาเรียกอะไรนะ ม้ายูนิคอร์น ตัวยูนิคอร์นเนี่ยเป็นสิ่งดีๆ เป็นอะไรที่เป็นสิ่งมงคลอะเนาะ เป็นความโชคดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็พร้อมรับกับมันซะ Vacation นะคะอ๋อเป็นช่วง vacation ในช่วงพักผ่อนเนาะ <laughs> เป็นวันหยุดยาว โอ้ เราชอบมาก <laughs> เป็นแบบวันหยุดเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้า vacation แบบ อืม ได้หยุดพักผ่อนยาวๆ take time for relaxation ค่ะ ให้ใช้เวลาไปกับการพักผ่อนหรือผจญภัยบ้างนะคะ นี่เห็นไหม เขานั่งพรมวิเศษไปนะคะ โอเคค่ะ ก็ในส่วนของตัวชุดนี้ก็ได้เห็นหน้าไพ่กันไปแล้วนะคะสำหรับคนที่สนใจกับชุดนี้อยู่นะคะ อาจจะนานไปนิดนึงเนาะ Mystical Wisdom นะคะ ชุดนี้คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเราค่อนข้างรู้สึกเฟลเล็กน้อย เพราะว่ามันเป็นภาพที่ซ้ำกันกับชุดก่อนของเขาอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันแบบไม่คุ้ม <laughs> ไม่คุ้มแปลว่าอะไรวะ คือเหมือนกับว่าเออแต่ถ้าคนบางแต่ถ้าบางคนเขาไม่มายนะ ก็ชุดนี้ก็เป็นอีกความหมายหนึ่งก็โอเค แต่ภาพถ้าไม่มายเรื่องภาพซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของวันนี้ดีกว่าเขายังมีอะไรแนะนำพวกเรากันบ้างนะคะ ขอเปิดใบเดียวแล้วกันเนาะโอ้ <laughs> ยกระดับมาตรฐานของตัวคุณ เฮ้ย จริงๆ คุณไปได้ดีกว่านี้นะ คุณทำอะไรที่มันมี มีเรียกว่าพรีเมียมกว่านี้เนาะ ดูแบบ luxury กว่านี้ คุณอาจจะต้องแบบลองยกระดับตัวคุณ อะไรที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ ก็ลองเพิ่ม เพิ่มมาตรฐานของคุณ เพิ่มแบบ สมมุติว่าเกณฑ์คุณไว้เท่านี้ใช่ไหม มันอาจจะแค่กลางๆ อ้าว คุณตั้งเต็มสิบเนี่ย คุณบอกว่า เออ ประมาณสักห้าฉันก็โอเคละ คุณลอง ลอง ลองยกระดับตัวเองขึ้นอีกนิดหนึ่ง สมมุติว่า ถ้าสมมุติฉันจะทำงานสักชิ้นหนึ่ง ฉันตั้งไว้ประมาณสักแปด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบเป็นการยกระดับตัวเองขึ้นมานิดหนึ่งเนาะ เออ เพื่อจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยก้าวไปในสิ่งที่มันดีขึ้น ก้าวไปข้างหน้าขึ้นเนาะ โอเคค่ะ โอ้ ภาพออกมาตรงกันเลยเนาะ ใบนี้กับใบนี้เนาะ โอเคค่ะ สำหรับชุดนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับคนที่ชอบแนวภาพประมาณนี้นะคะ Mystical Wisdom นะคะ ก็สนใจก็สามารถที่จะ ลองหาดูได้นะคะ ตอนนี้น่าจะมีเหลือไม่เยอะแล้วนะคะสำหรับชุดนี้ โอเคค่ะ งั้นก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ